ກັບຄືນສູ່ສະພາບປົກກະຕິແລ້ວ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ Thank you my God. ໃສ່ນ້ຳມັນ ບໍ່ຍາດກັນສຳມາຄືຕະກີ້ ມີຢູ່ອາດຈະແຕ່ບໍ່ຫຼາຍ ມີນ້ຳมันแล้ว แหมบ่ได้ญาติกันคือตะกี้เลยเด้อ บ่ได้ญาติคือแต่เก่าละ Good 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 บ่ได้หลายคือตะกี้ มีน้ำมันแล้วได้ใช้แล้ว
อาจจะสังเกตว่า ซาข่อยขี่ไปเลาะเบิ่งนี่เนาะ ปั๊มดอกบัวเนาะปั๊ม plus ปั๊มอ่า อ่า พี วี Oil หลายๆปั๊มเนาะ เริ่ม มีน้ำมัน มาปกติแล้วเนาะ แล้วก็สังเกตว่าคนที่เข้าไป ใส่น้ำมันเนี่ยก็บ่ได้แย่บ่ได้ญาติบ่ได้ เรียงคิวกันเป็นแถวยาวเหยียดหรือว่า อ่า รถจักรรถหยังก็บ่ได้แม่นสิว่า แย่แออัดยัดเยียดกันคือผ่านๆมาเนาะ สองสามมื้อเดือนนึง นั่นก็แสดงว่าน้ำมันเริ่มเข้ามาแล้วเนาะ ก็ ถือว่าสถานสถานการณ์ก็เริ่มสิกลับเข้าสู่ปกติแล้วเนาะก็หวังว่ามันคือสิ บ่เกิดวิกฤตขึ้นอีก เนาะ แต่ว่าได้ยินข่าวในในเพจ ก็ว่า เพิ่นเว้าเรื่องนั่นน่ะผู้ผู้ที่มี หน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับอันน่ะสาขารายใหญ่กับกับ พลังงานน้ำมันนี่นะว่าเพิ่นว่าเออจะบ่ มันสิบ่วิกฤตอีกแล้วเพิ่นว่าเนาะ แล้วก็บ่อยากให้ประชาชนแตกตื่น เนาะมันจะเริ่มกลับเอ่อคืนสู่สภาพปกติคือเก่าแล้วเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะสิ่งที่ดี อ่าก็ดีใจเนาะดีใจ